โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quartum JG นะครับผม โอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับผมก็ วันนี้ผมกับเพื่อนนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปสงขลานะครับแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยจะแยกกับผมก่อนก็คือเพื่อนไปทำงานนะครับผมแล้วก็เลย ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเพื่อนผมตอนนี้ก็ขับ R3 ด้านหน้านั่นเองนะเพื่อนชื่อก๊อตนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าการขับขี่ในครั้งนี้ครั้งแรกในการพา T-Max มาหาดใหญ่นะครับผมเป็นยังไงนะก็ต้องบอกว่าหาดใหญ่กับสงขลานะครับผมจะเป็นคนละพื้นที่นะอยู่ในจังหวัดเดียวกันแต่คนละพื้นที่นะ ตอนนี้เราอยู่หาดใหญ่นะครับที่กำลังขับอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสงขลานะครับก็ต้องบอกว่าระยะทางก็ในระดับหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ว่าประมาณกี่กิโลนะครับก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็ในคลิปก็อาจจะต้องบอกว่ามีการขับขี่ด้วยความเร็วนะครับใครที่ ขับขี่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับดูเป็นความบันเทิงนะครับผมเดี๋ยวใส่เพลงซาวๆมันๆไปเลยนะครับผมอันนี้โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราจะขับขี่กันไปนะครับผมสองคันนะครับวันนี้ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในแถวๆเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็คือเส้นลพบุรีราเมศนะครับกำลังจะเดินทางไปสงขลานะก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักนะครับที่สามารถเดินทางกันอยู่แล้วจากหาดใหญ่ไปสงขลานะครับใครที่มาก็น่าจะเคยเดินทางเส้นนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ขับขี่กันก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เจอเพื่อนกันแล้วนะครับผมตอนแรกก็ขับซัสซิ่งเลยนะครับผมไม่รอผมเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนขับนำไปก่อนนะเพราะเพื่อนต้องไปเข้างานนะครับผมอันนี้เราก็ปล่อยเพื่อนยาวๆนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เพื่อนผมถึงที่ทำงานแล้วผมจะตามทันหรือเปล่านะครับ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not, time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not, time for a girl on top.
Whether you're ready or not. Time for girls. Time for girls. Time.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานเพื่อนที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปส่งเพื่อนกันก่อนนะครับ
อย่างซิ่งครับน้องครับ น้องซิ่งมากเลยครับ เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อแล้ว สงขลา ไม่มี แน่ใจ ไปคนเดียวไปคนเดียว เออ เจอกันเจอกัน
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ออกมาจากที่ทำงานเพื่อนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสงขลากันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปขับรถริมชายทะเลนะครับผม ไปดู feel ในการขับทางทะเลกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเดินทางนะครับ เมื่อเราขับมา เลี้ยวซ้ายมานะครับ ก็จะมีป้ายตรงนี้เมืองสงขลานะครับ ก็ตรงป้ายจะเป็นตรงนี้จะเป็นสี่แยกหรือสามแยกนี่แหละครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปแล้วก็ อ่าเนี่ยสามแยกแล้วก็ไปขี่กันสนุกสนุกนะครับผมก็ ริมชายทะเลนะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งในสถานที่นะครับที่ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวสงขลานะครับก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับเส้นนี้นะครับ ก็สามารถไปที่หาดสมิลาได้นะครับ เส้นนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราขับชิวๆก่อนนะครับ ด่านตรวจ โอเคผ่านครับ โอเค เดี๋ยวเราขับชิวๆริมชายทะเลครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศกันไป ครับผม
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็พามาขับรถเล่นนะครับผมถ้าใครชอบคลิปขับรถเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ก็ตรงนี้จะเรียกว่าอ่าเช็คอินนะครับผมจะเป็นพื้นที่ที่เป็น ยูเทิร์นนะครับผมหรือวงเวียนนะครับของ อ่าสงขลานะครับที่ทุกคนมาก็จะเป็นจุดสุดแล้วนะครับผมสามารถเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ไปหาดสมิลาต่อได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสถานที่ใหม่ของสงขลากันนิดนึงนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถของ อ่าสวนสาธารณะสงขลานะครับ ยังไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรให้เรา ดูบ้างนะครับผม โอเค ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
It's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.